ตัด Channel เองนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิม ไม่ต้องพูดแต่นั่นแหละ วันนี้เรามาเล่น ROV กัน นะ ผมเป็นตัวตรงกลางอ่ะคุณผู้ชมน่าจะเห็นนะ ชื่ออะไรก็หมายรู้ <laughs> น่าก็ตัดไปตอนที่ผมเริ่มเกมแล้วละกันไป โอเคมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้เกือบลืมกดอัดแน่ ใจดีนะกดทันผมเล่นแบบคนจริงนะไม่ใช่บอทแล้วนะ ผมได้ skin ตัวนี้มา แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าได้มาตอนไหน เอาง่ายๆ ก็ได้มาแล้วแหละ พูดไป เมื่อไรมันจะมา มาแล้ว มาแล้วตุ๊บตับ นี่แน่ นี่นี่ นี่ นี่ นี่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 แน่ ไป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 กันเลย คุณผู้ชมอาจจะดูในคลิปแล้วมันแหลกๆนะ มันก็แหลกจริงๆแหละ หวังว่าจะไม่มีใครนะ ซ่อนล่างไว้ก่อน เป๊ะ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  เป็นไงล่ะเลยว้ายไปเร็วๆโป๊ะโป๊ะเลยมา ฮะ อยากโดนอีกใช่ไหม เดี๋ยวก็พุ่งไปตับตับตับเลย ตับ ไม่ ไม่ ผมเล่นตัวนี้ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นตายบ่อยนิดนึง ไม่ค่อยได้ฝึกเลย ไม่ค่อยได้เล่นกับบอท แต่ถ้าได้อันติแล้วอาจจะโหดมากขึ้นก็ได้ ผมเล่นแค่ตาเดียวนะ แต่ถ้าเล่นมากเกินไปเดี๋ยวแอปตัดมันจะมีปัญหาอีก อย่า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 คุณผู้ชมอาจจะรู้แล้วว่าถ้าฆ่าตัวสีฟ้าแล้วเล่นตัวที่แบบ มีหลอดสีฟ้าฟ้าอยู่ด้านบนน่ะ ด้านเอ้ยไม่ใช่สีด้านล่างของเลือดอะ มันเป็นมานาหรือเปล่า น่าจะใช่มานา ผมต้องไปฆ่าพวกนั้นให้ได้ก่อนชอชอชอปัก ปัก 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 เนี่ยอย่าตอนนี้ผมขอฟาร์มก่อน ต้องให้เวล4ก่อน ถึงจะได้ ulti นี่ นี่ นี่อุจะอุจะอุจะ จ้า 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 เวล4เวล4เวล4มาแล้วมาแล้ว พวกแกเตรียมตัวดับกันได้เลย ulti มา ตอนนี้ผมได้ ulti แล้ว อ่ะคุณผู้ชมก็ดูไปพร้อมๆกันนี่วะ อย่าอย่าอย่า มันอาจจะแหลกๆนิดนึงนะ ใหญ่ ผมช่วยคลิปก่อน จ้าเพื่อนมาช่วยกันเร็ว อย่า โอ๊ย นี่ได้อย่าเข้ามานะ ผมต้องแปลงร่างแล้ววาร์ปเข้ามา ตัวนี้มีการขี้โกงมาก เวลาเราจะตายเนี่ยให้กด skill หนึ่งแล้วเราจะแปลงร่างแล้วพอเราจะกดแบบ กลับมาร่างเดิมก็กด skill หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง อุ้ย อีเจ้าบ้า นี่นะนี่นะ โอ้ใช้ skill อะไรไม่ได้ไม่นะอย่าเข้ามาอย่าเอือ ตายอีกแล้ว งั้นก็ตัดไปตอนที่ผมเกิดแล้วละกันไป โอเคผมเกิดแล้วนะเฮ้ แน่เพื่อนบริแอมจะลอก ผมชอบแกล้งเพื่อนแกล้งบอทนะ เวลาเพื่อนมาฟาร์มไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้เจ้าแมลงวันตัวเนี้ย ผมก็จะแบบมา warp ให้เพื่อนอะ ตัวอะไรนะที่มันสามารถแบบเปิดประตูมิติ warp ได้ นั่นแหละ นี่แหละ พุ่งเข้าไป โย่โย่ชายเป๊ะพี่ ปัญหานะ จ้า อย่าเข้ามานะขอร้องแหละ วะวะ อย่าเข้ามา เฮ้ยอีนี่มันโหดนะ เฮ้ยชุบ ก่อนแล้วก่อนไม่ได้แล้ว เฮ้ย พวกนายเขาโหดมากเลยนะคุณผู้ชมนี่แบบคนจริงนะไม่ใช่แบบบอท อ่ะผมก็บอกไปแล้วนี่นะ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง เล่นแค่ตาเดียวนะ เดี๋ยวเล่นมากเดี๋ยวแอปตัดมันจะมีปัญหา มากมายก่ายกอง <laughs> ถ้ามีเสียงพัดลมอะไรเข้าก็ต้องขอโทษด้วยนะ ลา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  ลางสันหนก็จะดีเท่าไหร่นะ <laughs> อย่า จ้าจ้าจ้ามา พวกนี้ก็โหดกระจอกกระจอกนะ
<laughs> ผมแกล้งเล่นนะ
ผู้ชมพี่ผมมาอีกแล้ว โอเคเมื่อกี้ มีอะไร
ดันขึ้นโอเคแบตเข้าแล้วทุกคน
โอ้ยโอ้ยผมลงไปตุยอุ้ย
น้องผมกากไก่ไก่กาละ
เอะแฮะ
<laughs>
เฮ้ย เงียบเงียบหน้า ว้าเยอะ อุ้ย อุ้ยโคตรแหลกมากอะกด skill อะไรไม่ค่อยจะได้นะ เฮ้ยอุ้ยไม่จำละเฮ้ยยางว้าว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  แล้วก็ตัดไปตอนที่ผมเกิดแล้วละกันไปได้ โอเคนะผมเกิดอีกแล้วนะ โอ้ยจ้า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  เครื่องผมแหลกนิดนึงนะเดี๋ยวกะว่าถ้ามีเงินเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเครื่องใหม่สักหน่อย ปึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บชูปึ๊บชาย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหไม่นะไม่ ผมต้องวับวิ่ง เออ งั้นก็ตัดไปตอนที่ผมเกิดแล้วละกันไปโอเคผมเกิดแล้วนะ ว้าว คุณผู้ชมเห็นเลข9กับเลข13ไหม มันก็คือ ใครคว้าได้เยอะกว่า
โอ้ยเขารู้กันหมดแล้วโว้ย
อ้าวละ แหลมมั่ง ว้า ไอ้เจ้าเนี่ยอึดเหมือนกัน แต่อึดไม่เท่า นี่ ไอ้เจ้านั่นน่ะร่างสุดท้ายเนี่ยอึดโคตร นี่ร่างสองก็อึด ไม่รู้ว่าเขาอัปเดตแบบ อัปเดตโคตรเยอะอะ อัปเดตมาโคตรจะเยอะ โอ้โห ของฉันยังไม่ตันมีแค่3ว่าแกนี่โหดกันจริงๆเลยเนาะ ฟาร์มแล้วแบบตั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 บเติบ ถ้าผมแพ้ผมต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าผม กากอะ <laughs> โทษตัวเองเฉย ไม่ผมจะแพ้อยู่แล้ว อย่าย้อนช่วยช่วยช่วย อย่า ชิบุครั้งก่อน ไม่ช่วยจะกระทันก่อนนะ ชิบุ ข้างก่อน จะปวดไปข้างก่อน ลาลา ลาลาลา ลาลา ลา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  ชิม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  ลาลาลา เพื่อน เพื่อนไม่เป็นไรใช่ปะ คุณผู้ชมคิดว่าผมจะชนะหรือแพ้ ยังไงผมก็แพ้อยู่ดี <laughs> ผมกระจอกไปหน่อย คือจ้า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 ว้า แกยิงฉันไม่ทันหรอกว้าย อีบักนี่ ทำไมเจ้าโหดจัง โลโลโลลูเอ้าแล้วผมจะกลับมาที่บ้านทำไมเนี่ย จะแพ้อยู่แหละจะกลับมาที่บ้านทำไมเลยฉัน ตับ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  ผมจะต้องตับมัน อย่า แปลงร่างแล้วก็จะปัจจับชาจงทางมวย ผมร้องเพลงอะไรเนี่ย ชอบว่าชอบว่าชอบสวย ตอนนี้เราต้องดันมันกลับไปให้ได้ ว้าย วิ่ง จ้าจ้าจ้า จ้าว้ายแหละ งั้นก็ตัดไปใจที่ผมกันเลยกันบายเอ้ผมกันแล้วเมื่อกี้พูดเร็วไปหน่อย ลาเลย ลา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  ไปเสียงแหบ โอเค นั่นก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ข้างหน้ากัน ว้าว